อ๋อพี่น้องนี่ดูข้าว ดูข้าวไม่ได้ตัด โอ้มีแต่ดอกหญ้าเต็มไปหมดเลย มีแต่หญ้าเต็ม นี่ข้าวไม่ได้ตัดนะนี่ ดูดิดูไม่ได้เลย โอ้ย ใส่ปุ๋ยยังไงนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตัด พรุ่งนี้จะมาตัดให้เรียบไปเลย ถ้าไม่ตัดไม่ได้แล้วนี่ดูนะโอ้ดู ดู ดูให้ชัดๆเลยดู อะไรเลย โอ้ ยารกจริงๆข้าวไม่มีเลยสักทีดูเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว บุญเรศจะมาตัดให้มันเกลี้ยงเลยเนี่ยดู ดู น้องนี่ ข้าวไม่ได้ตัดใบนะไม่ได้ตัดโอ้ยดอกหญ้าอะไรมาเต็มเลยดิ นี่ แดงๆเลยอะไรดูดิดูดูชัดๆเลยนี่ โอ้ เนี่ย ข้าวไม่ได้ตัดนี่ดูดิ นู่นนู่นนู่นตอนนู้นเขาตัดแล้วนะนั่นก็ตัดเมื่อวานเนี่ย เห็นไหมนะ เนี่ยกำลังงอกมาแล้วนะนาของเขาทางโน้นนะเขาตัดเนี่ยอะไรโน่นโน่นโน่นไปถึงโน้นโน้น เขาตัดนั่น เนี่ยดูสวย มีแต่ข้าวงอกมาเลย ข้าวงอกมาดูนะ โอ้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ถ้าไม่ตัดนี่โอ้ มีเงินซื้อไอ้ ยามาพ่นไหม ถ้ามีเงินซื้อยามาพ่นก็ไม่ต้องตัดก็ได้ อืม ถ้าตัดก็ประหยัดต้นทุนเนี่ยหน่อยไม่ต้องพ่นยา เอานี่ดู ดูวิทยาเต็มไปหมดนี่ โอ้ โอเคนี่แหละบุญเรศบอกบอกแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตัดพรุ่งนี้จะตัดแล้ว อันนี้มันเย็นแล้วเลยไม่ได้ตัด มาถ่ายให้ดูอันนี้นาบุญเรศนี่แหละโอ้ย ตัดแต่แปลงอื่นแปลงนี้ไม่ได้ดูตัดแต่คนอื่นรับจ้างแต่คนอื่นเลยคนตัวไอ้ ข้าวเจ้าของก็เลยโอ้ยไม่น่าดูเลยมีแต่ดอกหญ้าเต็มไปหมดมีแต่หญ้าเต็มไปหมด แต่สังเกตดูดิ ข้าวก็มีเหมือนกันเนาะ ข้าวก็มีแต่หญ้ามันรกรุงรังเต็มไปหมดเลย โอ้ดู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  โอ้ดูเขาตัดนี่ทางนู้น นั่นต้นอะไรเนาะ ที่ต้นอะไรนะ เอ้ยต้นอะไรนะเขาเรียก พุ่งแล้วนะ ใต้ต้นนั่นแหละนี่ขาหน้าของเขาก็ตัดเมื่อวาน ดูงอกมาแล้วนี่ อ่าแค่นี้แหละครับผม